มาบุกกองไทยไอ้มอด เจ้าคือได้มาบุกกองไทยอันอีก
ไทยเลยแม่สุดยอดเลย
สรุปแล้วพระเอกตัวจริงคือ
เนี่ย
นี่พระเอกอีเราเต
โอ้บุกจังได
โดนเรียกตัวด่วนเหรอ
มาถาม มาถามเพิ่นว่าอั่น
งานอยู่ใส
งานอยู่ไส
ก็เลยมาพอนี่
พิมพ์พิมพ์ GPS แล้ว
โอ้ยเนาะ
มันมาเหมิดอยู่หม่องเนี่ย
ว่า
เหมิดแบต
ว่า ว่าเป็นองค์อิงเสื้อไพ่
ว่าแม่น ว่าแม่นมีเขาสาก
พระเอก
อันพอแต่พิมพ์มาพิมพ์มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแวบลงไป เอ้า ลืมชาร์จแบตเตอรี่
ตายบ่ฮอดซ้ำ
ก็เลย
ตัวที่เปิดได้ก็แล่นหน้าแล่นหลัง
เออ
GPS มันล้วนมานี่
กำลังสิกำลังคุยกันกับอันบักฟูกเมื่อกี้นี่ฟุกเขาไปงานเขาไปอ่านเก็บของไปงานของมันหาโมงแล้ว
พอดีโชคดี
เออ
ที่ไปถ่ายหมอดนะ
แม่น
ว่าอีเจมส์แล้ววะนั่นเด้เรามาเดี๋ยวนะว่าพอดีสวนมาอีก
เหมือนเหมือนเหมือนมีไม่หยังเนาะเหมือนมีหยัง
เออ แม่นเล่าบ่น่ะคือไอ้หมอดแท้วะนะโอ้ยตัวตอนตัวน่ะกูจำหมวกกับกางเกงได้ครับ
เป็นบุกกองไทยเลย
พีคที่สุดนี่คือพระเอก MV ครับ พระเอก MV
บ้านนี้ก็
กดเอ้ยมึงกับกดกดมึงกับกดคือยังมึงหักเขาแน่กด เออ
ไอ้พอดว่า ตอน
คุณครับ
ตอนเราถ่ายคือบ่มีให้กอดแนวนี้เหรอ
อืมคันยามเราถ่ายคือบ่มีบทกอดจังซี้
อันนี้นางเอกเอ็มวีเจ้านางถ่ายคลิปอยุ่นดิ
นั่นแหล้ว
หมอนอิง
แต่ว่าหากบ่ได้กอด
บ่บ่มีบทกอดเลย
ไปคุยเบิ่งไปคุยกันเบิ่งคุยกัน
เนี่ยเบิ่งไปยังขนาดเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพลงใหม่ ยังมีบทกอดเลยน่ะ
กีฬาระวังรถนะลูก ขยับมาดูใกล้ๆก็ได้เร็วๆมา เอากล้องมาด้วยไหม เดี๋ยวเอากล้องถือกล้องมาเร็วเดี๋ยวพี่หาจังหวะถ่ายกับพี่อุ๋งอิงให้เร็วๆอยากอินหน่อยๆมันอยากถ่ายกับพี่อุ๋งอิงเดี๋ยวสิหาจังหวะให้น้องก็สั่นเดี๋ยวน้องไม่ได้ถ่ายเป็นเด็กน้อยเนาะไอดอลของเด็กก็คือพี่อุ๋งอิงนะครับพี่อุ๋งอิงเขาฉากอยู่
คือบ่มีแนวนี้เนาะไอ้หมอดเนาะ
ฮะ
บ่มีแนวนี้เนาะ
แล้วฉันเขากอดกันไม่บอกกดคุณ
จูบอีหลี จักกอดจักจูบเนาะ
เสือก็เสือคอยดิพระพระเอกเอ็มวีมากินข้าว
เด้
หิวข้าวมาตะวัดยางมามากินข้าวอันนี้ อันนี้เรื่องจริง
อืม
หิวข้าวก็เลย อัน แวะกินข้าวปุ๊บก็มาเจอกองถ่ายพอดีกองถ่ายเพิ่นว่าอันพระเอกเอ็มวีน้องมาบ่ทัน
เด้ อืม
ก็เลยเอามันถ่ายนี่ล่ะจำเป็น สุดก็บ่ได้เอามานะ
โอ้นี่นะพระเอก
เออน้ำอาบไปบุ
พระเอกน่ะ
เออ
บ่
เออแล้วได้อาบน้ำอยู่
เด้อ
บ่ทันอาบล้างแต่หน้า
นี่นี่สุดเพิ่นได้เอาสุดไหนบ่ไหมมันถ่ายสุดแรก
นอนบ่ทันนอน
อืม
อันนั้นเสื้อข่อยนี่นั่นข่อยใส่ยางมานั่นข่อยนอนตกกระตื่นเออเอาว่า
บ่ โอ้
ยเนาะ
อันว่างหันว่าแบตหมดเนาะก็เลยไอ้ไอ้ไอ้กล่องไฟฟ้าที่จะชาร์จแบตเตอรี่มันอยู่ประตูหลัง
พอดีล่ะเจ้ามาข่อยสิติดรถเจ้าไปรถให้อยู่อั่นอยู่วัด
เออ ก็เปิดประตูหลังแล้วลืมปิดอีกบัด
500เมตร อืม
มันก็แงบไว้มันบ่ได้ล็อกเนาะไปอวยหม้องโค้งหม้องนั้นประตูเปิดออกอีก
อ่ะพี่อุ๋งอิ๋งมาแล้ว ไปถ่ายเร็ว
โอ๊ยว่ะ
มามาพี่ถ่ายให้มา
จ้าดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็แล้วทีอย่างนี้มีแต่บทกอดเลยนะ
เอาเตรียมเตรียมเตรียมถือไว้เห็นไหม แล้วพี่เห็น
ไอ้ข้าวไอ้บดนะบดอัน
พี่อุ๋งอิงน้องอยากถ่ายรูปด้วย
ต้องต้องต้องเรียกนางเอกมาด้วย
มาเร็ว
นี่นี่ค่ะ พี่คำมอดสวัสดีค่ะ เมื่อกี้พี่คำมอดเพิ่งบาดไปนะคะ กับกับเพลงเมื่อครั้งที่เขาแสดงเป็นบทคนเสียสติ มากลายจนเป็นบ้ามากลายจนคือตามเนื้อเพลงก็คือประมาณว่าประมาณนั้นเลย
ๆเออ
มากลายจนบ้าจนพ่วงไป
เป็นว่ายังอย่างนี้
ตอนนี้ตอนนี้นางเอกเป็นบากว่านั่งเบาผู้เดียว
แสดงว่าเพื่อนยังไม่รู้นะนี่ว่า ไม่ได้เป็นปกติอยู่แล้วไง
อ้าว
นี่ละเพิ่นหัวกะมาเพิ่นก็เลยบ่ทันฮู้
ดีแล้วล่ะ ถ้าไม่มีบทกอดดีแล้ว
โอ้ยคนละเรื่อง
ทำไมไม่มีบทแบบนี้พี่คำมอดแบบประท้วงหนู
หนูไม่น่ารักตรงไหนเอา
ก็น่ารักกันนั่นล่ะโอ้โหเล่นเครียดที่ดี
หนูไม่ได้เครียดหนูแค่สงสัยว่า
อย่าลืมเด้อนั่นแนวถือนั่นอยากกินน้ำอยู่เด้
ถ่ายด้วย ถ่ายกับคุณครูหมอน
ผู้หมอน แนวถือนั่นอยากกินน้ำอยู่เด้นี
ไม่แบ่งหรอก
่
แม่แม่อย่าเดินแม่โอ้สวนกันเหมือนอันนี้เลย
เอฟซีนะครับสวัสดี
เป็นช่วงพักเบรก
เย็นแล้ว
ด้วยครับด้วยมันมีมันมีมีมีคนมาให้กำลังใจอีหลานำดิ
หนูค่ะ
ขมอดโอ้มาให้กำลังใจด้วยนู่นนู่นนู่น
เอิญพี่หรือเอิญเอิญเอิญพ่อหรือเอิญลุง
ผู้ใดพ่อคำมอด
พ่อขมอด
พ่อพ่อก็มอดเอาของมาฝาก
ใส่กรอก
ผู้ใดเอามาฝากกัน
พอมอดพอมอด
อ๋อพ่อคำมอดเสียวเอาเอา
ขอข้ามหมวดไปสิ
พุ่นพุ่นพุ่น
เนี่ยดี
ขอข้ามหมวดขอข้ามหมวดเบิ่งแต่เขาเลิกซิดกันเด้อเดี๋ยวนี้
ไอ้จอ
ไม่กำลังใจล่ะ
มาใส่อันนั้นเขาบ่ฉากหนึงพอ
อันอันเขาอันไหนเนี่ยของหลานอ่ะ
เล่นบทใด
เป็นคนขับวินมอไซค์เหรอ
เล่นบ่ได้ล่ะแม่นบ่ แล้วแล้วแต่อีหลาดิอย่าเล่นได้ไหมบทนี้ถ้าเล่นไม่ได้ออกมาเดี๋ยวไปเล่นเอง
เออ
อ่ากดกดถึงแบบเก่งเลย
อืม กินข้าวยังล่ะโอ้ยมีหยังมาฝากวะ
ถอด
ดาราสองข่อยนี่บ่ต้องไปหาฮอดหมองครับมาหาฮอดหมองเอง
ของพยุทธ์มันเพิ่นซื้อมายัง
จมปุ๊บมาปรับโหลด
เดี๋ยวหมู่บ้านไหมเป็นเนี่ยนะเดี๋ยวพอได้ซื้อได้เนาะ
ไม่ต้องยกหัวนะแค่หันหน้าไปนะกดนะ
โอ้บักกดมันรอเด้อแต่กล่องมันขึ้นกล่องแห้งเออเยาะเย้ย
เออ เออรอไม่ได้ ฉันตาถึง
เออ มันรอเด้ออย่าว่าเด้อ
โอเครับหน้าไม่
มันมันเหมือนแบบ พี่พี่เข้าใจพี่ว่าแบบ
เข้าใจแบบไหน
มันเหมือนแบบ
ฝืนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ฝืนแม้มันเหมือนแบบเด็กไทยบ้านที่แบบชอบผู้หญิงไงแบบ
อ๋อ
มันแบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วแบบไปจอดแบบวัดแบบสวิต
เด็กแว้น
meeting กันอยู่ในวัด
โอ้ย
เออพูดแล้ว
แต่มันบ่ทันอาบน้ำเนาะ
พระเอก MV บ่ทันได้อาบน้ำเด้อนี่บ่ฮู้บ่
นี่เจ นี่เจ
ต้องเห็นน้องไหมต้องเห็นน้องหมอนไอ้ต้องเห็นน้องหมอนอิงมาส่วนเห็นน้องอันอุ้งอิงบ่
หมอลำค่ะ
อะยกไฟขึ้นลูกยกไฟขึ้นอีกนิดนึง
อย่าว่าเถอะบอกกดมันก็รอปานนี้ล่ะ
คือแบบเออแบบคือเขาเจ้าไปเบิ่งหมอลำกับผู้เบา
เออประมาณนี้ได้
จังซี่แหม่พี่ แล้วไปถามหมอลำเล่นหยังน่ะเขาก็ไปนั่งอยู่ทางมอเตอร์ไซค์แล้วก็แบบเห็นประจำ
เดี๋ยวปิดวงนี่เราค่อยสิ
เอานี่
อยู่ในแบบ
พาลูกค่อยไป
ฟังจากปากอุ้งหญิงเลยอุ้งหญิงพระเอก
เออ
MV หล่อไหม
โอ้ยรอนะไผว่าอายเขาบ่รอ
รอกระดอ
เออ
ไม่เห็นแขน
ความจริงปะเนี่ยลูก
เออ
ความจริง
รอ
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอาบน้ำบ่
บ่ทันปิดวงนี่แล้วสิพาไปเฮ็ดจมูกขึ้นอีก แน่นอน
อาบน้ำเด้อ
ใส่
ดังมาแล้วดังพร้อมมัน
ปาด
อุ้ย
ดัง
เวลา
อุ้ยอิง
มาโจมาแล้ว
ผู้กำกับมา
กลับมา
อุ้ย
ค่ะ
อุ้ยผู้กำกับมาค่ะ
คันแม่นคันแม่นเล่าด่ามันบ่
อืม
ยังแล้วต้องอาบน้ำด้วยนะ
เออ
มองตาจุ๊บแก้มจุ๊บหัว
แล้วคลิปนี้ฝากพี่น้องเสมอนะครับ
ครับ
สวัสดี